สำหรับทำอะไรก็อร่อย Channel วันนี้นะคะ เราจะมาทำแกงป่าไก่กันค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะทำอะไรก็อร่อย Channel ค่ะ วันนี้จะมาทำแกงป่าไก่ค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีเป็นไก่ค่ะ อันนี้เราใช้เป็นน่องสะโพกนะคะ หั่นชิ้นแล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ สำหรับแล้วก็จะมีนะคะ อันนี้เป็นกะเพราค่ะ เครื่องแกงป่านะคะ อาจจะมีพริกชี้ฟ้า ถั่วฝักยาว กระชาย มะเขือพวง มะเขือเปราะ และก็พริกไทยค่ะ สำหรับเครื่องเครื่องเครื่องแกงป่านะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีเป็นขายเป็นชุดนะคะ ก็จะสะดวกแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ชุดหนึ่งประมาณ สามสิบห้า บาทค่ะ สำหรับเครื่องปรุงนะคะ วันนี้ที่เราจะใช้ก็จะมีรสดีค่ะ พริกแกงค่ะ และน้ำปลาค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำนะคะ ค่ะ เริ่มด้วยนะคะ เราจะตั้งกระทะของเราให้ร้อนนะคะ เราจะใช้น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ ในการผัดพริกแกงค่ะ พอกระทะของเราร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชไป ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดหน่อยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ พริกแกงที่เราใช้วันนี้เราใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ซึ่งก็ซื้อสำเร็จค่ะ จากตามตลาดนะคะ มีขายทั่วไปนะคะ หรือตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงให้หอมนะคะ เราจะใส่น้ำช่วยนะคะ เพื่อให้พริกแกงมันละลายได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไก่ของเราลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากับพริกแกงนะคะ แต่พอไก่ของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ และอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่ารสของแกงป่าที่เราอยากได้เนี่ยคืออยากให้มันเค็มๆแล้วก็เผ็ดนะคะ พอไก่เริ่มสุกนะคะ เราจะเติมน้ำน้ำเปล่าลงไปนะคะ อ่า แล้วก็ ค่ะ พอเราเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเราก็จะเริ่มปรุงรสค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่รสดีลงไปเลยค่ะ ลองชิมรสดูก่อนนะคะ เพิ่มน้ำปลาอีกสักนิดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ อ่าค่ะ เดี๋ยวพอน้ำของเราเดือดนะคะ เราก็จะมาใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่พริกไทยดำ พริกไทยลงไปค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาว กระชาย แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ สำหรับมะเขือเปราะนี้นะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้น แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เพื่อที่มันจะไม่ดำนะคะ ค่ะ พอเดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ พอผักของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่สุดท้ายค่ะ ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรานี่ถ้าใครชอบเผ็ดร้อนนี่ใส่เข้าไปเยอะๆได้เลยค่ะ อ่า สำหรับแกงป่าที่เราทำในวันนี้นะคะ ตัวมะเขือเนี่ยเราจะไม่ ไม่ให้มันสุกเละมากจนเหมือนแกงเขียวหวานนะคะ เอาแค่สุกพอประมาณเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราต้มต่ออีกนิดนึงให้ กะเพรากับผักเนี่ยมันสุกมากกว่าอีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแกงป่าไก่ของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงป่าไก่ของเรานะคะสำหรับใครที่ชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเมนูไหนที่อยากเสนอหรือว่าแนะนำพวกเราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะ ค่ะ ไปทานอาหารก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ